สวัสดีนะครับ น้อง ๆ หมอที่รักทุกท่านนะครับ ก็ยินดีด้วยในความสำเร็จนะครับ สำหรับบัณฑิตใหม่สำหรับแพทย์ใหม่ที่จะมาเป็นสมาชิกนะครับของแพทยสภาในปีนี้นะครับ ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่หนักหน่วงนะครับ หนักหน่วงในเวฟสามแล้วก็ไม่รู้จะยืดเยื้อไปอีกเมื่อไหร่นะครับ อาจจะ สาม เดือน สี่ เดือน ห้า เดือน หก เดือน หรือมีเวฟต่อไปก็ขอให้พวกเราอดทนนะครับ เรา ได้ปฏิญาณที่จะมาเป็นแพทย์ ช่วยเหลือ พ่อแม่พี่น้องช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้ว ขอให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ ก็ทุกๆหยาดเหงื่อของน้องๆก็จะเป็นประสบการณ์ เพื่อที่จะเป็นฐานแล้วก็เป็นกำลังต่อไปในอนาคตนะครับ ก็พี่ๆทั้งหลายก็ยินดี ดูแลน้องๆมีอะไรก็ ติดต่อมานะครับ ก็จะช่วยเหลือกัน แล้วก็สถานการณ์ตอนนี้ในกรุงเทพก็ดูจะหนักหน่วงกว่าต่างจังหวัดนะครับ แต่ว่าน้องๆที่ไปอยู่ในจังหวัดใหญ่ๆ ก็คงมีสถานการณ์ไม่แตกต่างจากจากในกรุงเทพนะครับ ก็ รักษาตัวนะครับ ส่วนใหญ่การติดเชื้อก็ที่เห็นอยู่นะครับ ในโรงพยาบาลเราก็ติดภายในน้อยกว่าไปติดจาก community นะครับ เพราะฉะนั้น หลังการทำงานหนักเราก็ต้องรักษาตัว save ตัวเองไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามีคนอื่นๆ หลายคนที่ รอการช่วยเหลือจากพวกเราอยู่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ